ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ราคา1.2 ล้านกันเลยนะครับวันนี้ราคาเหลือไม่ถึงล้าน กับคันนี้เลยเป็น Toyota Corolla Cross นะคะลูกค้าคันนี้เป็นตัว Hybrid GR Sport ด้วยนะคะลูกค้ารถปี 2024 เลยนะครับเป็นตัวโฉมใหม่นะคะลูกค้าวันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับคันนี้แบบละเอียดเลยนะครับว่าให้อะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้อมด้วยนะครับมาเริ่มกันในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะครับลูกค้าในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับลูกค้าจะเป็นกระจังสีดำรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะครับสีเทาโครเมียมนะ กระจังด้านหน้านะครับจะเป็นแบบกระจังรังผึ้งแบบ2ชั้นนะคะลูกค้านะครับแบบนี้เลยนะครับอยากจะบอกว่าคันนี้ได้ในส่วนตัวกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟแบบ Full LED นะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะครับคันนี้ได้ในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเดินทางกลางวันกลางคืนนะครับหรือว่าเดินทางในช่วงหน้าหนาวที่มีหมอกนะครับก็หายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่ามีไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวยางกันบ้างนะครับลูกค้าล้อแม็กนะครับได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยางนะครับใหม่ๆนะครับจากโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของตัวมิชลินนะครับ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยนะคะลูกค้าในส่วนของตัวกันสาดนะครับมีมาให้ ประตูทั้ง4บานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาชมในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้จะได้เป็นสี two-tone นะลูกค้านะครับสีจะเป็นสี two-tone นั่นก็คือสีขาวนะครับตัดกับสีดำแบบนี้นะคะลูกค้า นะครับ ซุ้มล้อนะครับมีมาให้แบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับลูกค้า นี่เลยนะครับ ที่เปิดนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่นะครับชอบเดินทางนะครับลูกค้านะครับหรือจะเป็นสายช้อปปิ้งสายแคมปิ้งนะครับสามารถบรรจุของนะครับที่ท้ายรถแบบนี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับด้านหลังพื้นที่ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยนะครับลูกค้าหายห่วงเรื่องบรรจุของแน่นอนนะครับลูกค้า เวลาปิดนะครับ นี่เลยนะครับไม่ต้องแบบว่าใช้แรงในการปิด นี่นะครับด้านหลังนะครับมีในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอมจะพาไปชมด้านในนะครับว่าให้อะไรกันบ้างนะ โอเค มาเริ่มในส่วนตัวเบาะกันก่อนเลยนะครับ ตัวเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย มาพร้อมกับตะเข็บด้ายสีน้ำตาลนะคะลูกค้านะครับพรีเมียมมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวพาดูในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับลูกค้า คอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นคอนโซลโทนแบบออกสีดำนะคะลูกค้าแบบนี้เลยนะครับมีหน้าจอแสดงผลมาให้ หน้าจอแสดงผลนะคะลูกค้าสามารถนะครับ เชื่อม Apple CarPlay นะครับฟังเพลงนะครับฟังวิทยุนะครับดู Google Map นะครับได้สบายๆเลยนะครับมีฟังก์ชันมาให้ครบครันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวระบบแอร์นะครับคันนี้จะได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าสามารถนะครับปรับแอร์นะครับได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย ฟังก์ชันต่างๆนะคะลูกค้ามีมาให้ครบครันแบบนี้เลยนะคะลูกค้าค่อนข้างที่จะแบบว่าจุใจมากๆเลยนะครับอยากจะบอกว่าคันนี้มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นแบบว่าสายออกเดินทางนะคะแล้วแบบว่าแบตหมดนะครับกลางทางก็สามารถชาร์จแบบ ได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์ออโต้อัตโนมัตินั่นเองนะคะลูกค้าเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านะคะลูกค้าเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้า นะครับข้างคนขับจะมีช่องวางแก้ววางขวดน้ำถึง2ที่ด้วยกันเลยนะครับในส่วนตัวข้างคนขับและ ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้นะคะลูกค้าจะเป็นที่เก็บสัมภาระได้นิดนึงนะครับ เก็บของนะครับหรือเก็บสัมภาระได้นิดนึงแบบว่าของนะครับต่างๆเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้า ลิ้นชักนะครับสามารถเก็บเอกสารนะครับของตัวรถนะครับได้เลยนะครับก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับมาดูในส่วนตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้เลยนะครับลูกค้าฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่มระบบสั่งการด้วยเสียงมีมาให้นะครับครบครันเลยนะครับปุ่มสตาร์ทเป็นปุ่ม push start ตรงนี้นะครับลูกค้านะครับ แล้วก็มีในส่วนตัว นะครับ ที่นะครับ ปัดน้ำฝนนะครับปุ่มปรับน้ำฝนนะครับแล้วก็ปุ่มปรับไฟนะครับเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับก็มีปุ่มมาให้นะครับแบบนี้เลยฟังก์ชันนะครับฝั่งประตูคนขับนะครับก็มีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวที่ปรับระดับนะครับในส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับหรือที่นะครับควบคุมนะครับกระจกทั้ง4ฝั่งของรถนั่นเองนะครับที่บังแดดนะครับมีมาให้นะครับมาพร้อมกับในส่วนตัวกระจกแบบนี้โอ้โหนะครับเจ๋งมากนะครับมีไฟให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดกระจกแบบนี้เลยนี่ มีมาให้ทั้งสองฝั่ง นะครับลูกค้าฝั่งคนขับก็มีมาให้แบบนี้เลย นะครับไฟตรงนี้ก็มีมาให้ครับลูกค้า นี่นะครับกระจกมองหลังนะครับมีมาให้คันนี้มีในส่วนของตัวกล้องนะครับหน้ารถให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างนะคะว่าพื้นที่จะกว้างขวางแค่ไหนนะ นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็ยังจะเป็นในส่วนตัวเบาะนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำตะเข็บนะครับ สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับสามารถนะครับนั่งได้ประมาณ 2-3 คนกันเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่านะครับ เป็นครอบครัวใหญ่เนาะนะครับ ก็สามารถจุนะครับ หรือนะครับสามารถนะครับนั่งได้ ด้วยกันทั้งหมดคันนี้ประมาณ 5 คนนะครับ นี่เลย สวยมากนะครับลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นตัวนะครับไฮบริดเนาะนะครับรถก็จะค่อนข้างที่จะนะครับนิ่มนะครับ ไม่ค่อยแบบว่าเสียงดังนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจคันนี้นะคะลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ หรือสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 0821090291 0821090291 หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ @555B แอดด้านหน้า 53 ตัว B 1 ตัว ชื่อ account ชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจนะครับ สามารถแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดคันนี้ได้เลย หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นก็ได้สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้โอมพาไปรีวิวนะครับคันไหนรุ่นไหนนะครับรถเก๋งกระบะ SUV สามารถคอมเมนต์ทิ้งท้ายไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอมพามารีวิวให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะคะลูกค้าต้องขอลาไปแล้วนะนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับอมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญคันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะครับยังไงสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะครับ